ซอยซอยนกคุมลีนกคุมลีบินข้ามปลายเตย ซุ้มหมู่กระเทยบ่ฮู้จักนักร้องยิ่งยงพอเห็นหน้า
เอโย่ผม OPPA FINFER นะครับนี่จะมาถามว่าก่อนนอนเราทำอะไรกันบ้างนะครับทุกคน ตอนแรกผมก็จะแบบ ก็ดูผมก็สบายนะครับ เฮ้ย พูดอะไรวะ นี่เราก็ ก่อนนอนนั้นเราต้องอาบน้ำแต่ผมก็จะไม่อาบนะครับ ผมจะไปออกกำลังกายก่อนอาบน้ำนะครับ ผมก็ทำมายกดัมเบลนะครับ ไปดูกันเลย let's go What's up ตอนนั้นถึงห้องออกกำลังกายนะครับแล้วจะมีแอร์ข้างบน เพื่อจะเอาดูกระจก ผมมีกระจกตรงนี้นะเห็นไหม ดูนี่กระจกผมเอาไว้ออกกำลังกายนะ มา ออกกำลังกายกันครับไอ เฮ้ยทุกคนเอาจริงแล้วเมื่อกี้ผมติดเล่นนะผมจะมายกจริงว่าผมยกกี่เซตผมจะยกท่าแรกนะครับผมจะยก10 ครั้งผมจะเล่นวันละ3เซต ท่านี้ผมเล่นทุกวันนะท่านี้นี่ เป็นท่าที่ง่ายมากนะคน ยกแขนขวาขึ้น1เวลายกผมบิดนี่นะ2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่ก็จะเป็นท่าแรกที่ผมเล่นนะครับ ผมเล่น3เซต ไปดูท่าที่2กัน ท่าที่2นะครับจะเป็นท่านี้นะครับผมชื่อเรียกไม่ถูกแต่ผมเล่นท่านี้ เพราะผมก็โดนจาก YouTube เหมือนกันนะครับผมจะมาแชร์ต่อให้ทุกคนได้ดูกันนะครับดูกันเลย 1 2 3 4โอเค แค่นี้แหละผมก็เริ่มเหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะผมก็ขี้เกียจออกกำลังกายเหมือนกันนะครับ หมดแล้วท่าที่ผม ต่อไป ได้เวลา ในช่วง การกินของผม ผมก็จะไปกินโยเกิร์ตแล้วก็นมนะครับ Let's go เอาล่ะครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้เราก็ได้ออกกำลังกายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้เหงื่อพอสมควรนะครับ ต่อไปเราก็จะมากินดัชมิล อุ้ย พูดผิดขออภัยนะได้กินดัชชี่นะครับ นี่ดัชชี่ นี่เป็นรส องุ่น องุ่นอะไรเนี่ย องุ่นมัสแคท เอ้ย องุ่นไซมัสนะครับ ผมพูดผิดมัสแคทโนขออภัยนะครับ นี่จะเป็นการกินครั้งแรกผมนะครับ วู้ฮู้ ลองกินแล้วมันจะอร่อยไหมครับ เปิดแล้วนะ เฮ้ย เปิดไม่ออก ทุกคนดูสิ น่ากินอยู่นะ ใช้ได้แล้วน่ากินอยู่ แต่มันจะบอกรสชาติ แต่ตอนนี้กิน เฮ้ย กลิ่นองุ่นหอมมากเลยทุกคน ดูดิ เนี่ย ตรงนี้อร่อยมาก อร่อยมากเลยอ่ะ เป็นองุ่นที่หอมมากเลยนะ เนื้อแบบ เนื้อองุ่นไม่มีความเหนียว หอม ไม่หวานเกินไปเลย รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ เรารวมให้เต็ม10ก็10นะครับ อร่อยดีครับ มาชิมวุ้นขององุ่นนะครับ อร่อยไหม กินครั้งแรกอร่อยมากทุกคน อร่อยเลยอ่ะ อร่อยมากทุกคน เดี๋ยวลองกินนะครับ อร่อยเวอร์ นะทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ของผม เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย